Inside Jiffy จิฟฟี่ หนึ่งธุรกิจค้าปลีกของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน โอ อาร์ ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มปตท.ในอนาคต นอกจากการขายน้ำมัน จิฟฟี่เป็นร้านสะดวกซื้อขนาดใหญ่ที่มีจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายมากกว่า ห้าพัน รายการ ตั้งแต่อาหารพร้อมทานจานด่วน ขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่ม สินค้าเบ็ดเตล็ด ไปจนถึงสินค้าเพื่อสุขภาพ และสิ่งของจำเป็นในการเดินทางบริษัทได้ปรับปรุงภาพลักษณ์ร้านค้าด้วยการออกแบบพัฒนารูปแบบร้านจิฟฟี่ทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขา ให้มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยเข้ากับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าที่เปลี่ยนไป และขยายธุรกิจร้านจิฟฟี่ไปยังพื้นที่ต่างๆนอกสถานีบริการน้ำมัน โดยจะพัฒนารูปแบบร้านจิฟฟี่ในลักษณะโมเดลที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้ร้านจิฟฟี่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่แตกต่างกันให้ได้มากที่สุดอีกด้วย ร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่เผยโฉมครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในฐานะธุรกิจลูกของปั๊มน้ำมันเจ็ตที่ดังเปรี้ยงปร้างในสมัยก่อน ด้วยความใหม่สด สนุกสนานและสว่างไสว แต่อีก สิบสี่ ปีต่อมา พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ บริษัทแม่ คอนอโค ก็ตัดสินใจขายธุรกิจเจ็ตและจิฟฟี่ทิ้ง ซึ่งทางกลุ่มปตท.ที่มีแผนการจะสร้างปั๊มขนาดใหญ่ สองร้อย แห่งพอดี โดยกลุ่มปตท.เสนอตัวเข้าประมูลและชนะสองคู่แข่งอย่างเชลและปิโตรนัส ทำให้ดีลในครั้งนั้นสร้างความพอใจให้กับกลุ่มคอนอาโค ที่สามารถขายกิจการที่ไม่สามารถสร้างกำไรให้กับบริษัทออกไปได้ ขณะที่ปตท.ไม่ต้องเสียเวลาในการหาพื้นที่และสร้างปั๊มน้ำมันใหญ่ แต่ปรับปรุงเล็กๆน้อยๆก็สามารถกลายเป็นผู้นำตลาดเต็มตัว หลายคนอาจมองว่าจิฟฟี่เองเป็นเหมือน convenience store ธรรมดา มีเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สาขา ในเวลานี้ตามจำนวนปั๊มปตท.ที่ซื้อมาจากปั๊มเจ็ตนั่นเอง และมีอีก หก สาขาที่อยู่นอกปั๊ม ทุกวันนี้สัดส่วนอาหารที่ขายในจิฟฟี่ยังไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ตั้งเป้าหมายว่าจากนี้จะเพิ่ม รวมทั้งหันมาเน้นจำหน่ายอาหารพร้อมปรุงมากขึ้น จากเดิม สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องอาหารจึงยังไม่โดดเด่นเท่ากับร้านเซเว่นและต้องยอมรับว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของปั๊มน้ำมันปตท.ที่เป็นเจ็ตเดิม ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของห้องน้ำที่มีความสะอาด หรืออาจกล่าวได้ว่าเข้าห้องน้ำเป็นหลักมาซื้อของกินที่จิฟฟี่เป็นรอง อีกประการคือจำนวนสาขาของเซเว่นในปตท.มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย สาขา หากจิฟฟี่จะเข้ามาเสียบแทน แม้ว่าจะมีพื้นที่อยู่แล้วก็ตามก็ไม่ง่ายนัก เพราะจะต้องลงทุนแบบรวดเร็ว ซึ่งคงต้องใช้ระยะเวลามากพอสมควรแม้ว่าแผนช่วง ห้า ปีจากนี้ของ โอ อาร์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปจนถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เดิมได้มีการเตรียมงบประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เพื่อขยายปั๊มน้ำมันปตท.ราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบลงทุน วางเป้าหมายขยายปั๊มน้ำมันปตท.และจิฟฟี่ ปีละ หก สาขา เพื่อให้ครบ สองร้อย สาขา ส่วนใหญ่จะเป็นปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ พื้นที่ หกถึงเจ็ด ไร่ เพื่อต้องการปลดล็อกขนาดพื้นที่ร้านจิฟฟี่ให้ใหญ่กว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางเมตร อย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมามีข่าวว่าปตท.อาจเขี่ยเซเว่นออกจากปั๊ม และหากมองเกมธุรกิจของจิฟฟี่ก็น่าจะเข้าทางปตท.ว่าอาจจะไม่ต่อสัญญากับทางเซเว่นเมื่อครบสัญญาจากนี้อีก หก ปี โดยปตท.มีแผนการลงทุนสร้างศูนย์กระจายสินค้าที่วังน้อย จากเดิมเช่าที่ดินทำศูนย์กระจายสินค้าที่ปทุมธานีแผนการเร่งเปิดปั๊มน้ำมันปตท.บนพื้นที่ หกถึงเจ็ด ไร่ ซึ่งเป็นขนาดใหญ่จำนวน สามสิบ สาขา และส่วนใหญ่จะเปิดเป็นร้านจิฟฟี่โฉมใหม่ เพื่อหลีกหนีข้อจำกัดที่ไม่สามารถเปิดได้ตามเงื่อนไขลิขสิทธิ์กับทางเซเว่นเดิม เพราะมีพื้นที่ปั๊มมากกว่า สี่ ไร่ และมีพื้นที่ทำ convenience store ได้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางเมตร ทั้งนี้การเร่งขยายสาขาจิฟฟี่นอกปั๊มน้ำมันปตท.เพิ่มขึ้น ก็ดำเนินการควบคู่กันไปด้วย ซึ่งไม่ใช่การขยายธุรกิจในไทยเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังสยายปีกไปยังต่างประเทศด้วยโมเดลการขายแฟรนไชส์ สิ่งที่สนับสนุนว่าจิฟฟี่จะเสียบแทนเซเว่น คือทุกวันนี้ปตท.เริ่มลงทุนบริหารจัดการ และซื้อมาสเตอร์แฟรนไชส์เองทั้งหมดแล้วในธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นกาแฟที่ตัดสัมพันธ์พันธมิตรเริ่มแรกอย่างบ้านไร่กาแฟ เพื่อสร้างแบรนด์อเมซอนขึ้นมาเอง ปัจจุบันต้องยอมรับว่าอเมซอนเป็นเชนร้านกาแฟที่มีสาขามากที่สุดในไทย ด้วยเครือข่ายกว่า หนึ่งพัน ไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย สาขา ทั้งในปั๊มปตท.และนอกปั๊มปตท.ซึ่งมากกว่าเชนยักษ์อย่าง สตาร์บัค อีกด้วย ที่มีสาขาในไทยประมาณ สามร้อย กว่าสาขาเท่านั้นเอง
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ